ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World ดินแดนที่แรงม้ามาบรรจบกับหัวใจ และที่ซึ่งสมรรถนะอันแข็งแกร่งมักถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นจุดสนใจเสมอวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่รถกระบะที่ไม่ใช่แค่พูดจาโอ้อวดแต่มันลุยไต่เขาขับลุยและออกมาอย่างยิ้มแย้มนี่คือ Isuzu D-Max Arctic Trucks AT35 ปี 2026 และมันไม่ได้มาเพื่อเล่นๆแต่มันมาเพื่อพิชิต หากคุณเคยอยู่ในแวดวงออฟโรดคุณคงรู้ดีว่าเมื่อได้ยินคำว่า Arctic Trucks คุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์สุดพิเศษ พวกเขาไม่เพียงแต่ยกรถบรรทุกขึ้นและใส่ยางขนาดใหญ่เท่านั้นแต่พวกเขายังออกแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อรับมือกับสภาพภูมิประเทศที่คนส่วนใหญ่ ไม่เคยเห็นนอกจากในสารคดีถนนน้ำแข็งช่องเขาที่ปกคลุม ด้วยหิมะข้ามแม่น้ำหรือกรวดภูเขาไฟ นี่แหละคือที่ที่เจ้าสัตว์ร้ายนี้เกิดมาเพื่อโลดแล่น โดยพื้นฐานแล้ว D-Max Arctic Trucks AT35 ปี 2026 ยังคงเป็น Isuzu D-Max ซึ่งเป็นหนึ่งในรถกระบะที่น่าเชื่อถือ และไปได้ทุกที่แต่ AT35 ไม่ใช่แค่รุ่นย่อย แต่มันคือการพลิกโฉม เรามาพูดถึงตัวเลขกันก่อนใต้ฝากระโปรงเราได้เห็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์3 0 ลิตรให้กำลัง 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตรฟังดูอาจจะไม่ใช่เครื่องยนต์ระดับซูเปอร์คาร์แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญมันคือการส่งแรงบิดการควบคุมคันเร่ง และความทนทานเครื่องยนต์นี้ถูกออกแบบมาเพื่อการบรรทุกไต่เขาและลุยผ่านภูมิประเทศที่รถบรรทุกคันอื่นๆ หมุนล้อไปมา แล้วแรงบิดหลักขับเคลื่อนผ่านเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ไปจนถึงระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ทรงพลัง พร้อมดิฟเฟอเรนเชียลหลังแบบล็อก และเกียร์ต่ำ การผสมผสานนี้บวกกับการอัปเกรดของ Arctic Trucks ทำให้รถกระบะคันนี้สามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้ มาพูดถึงสิ่งที่ทำให้ AT35 แตกต่างระบบช่วงล่างได้รับการยกเครื่องใหม่หมดจด ยกสูงขึ้น ด้วยโช้คอัพที่ขยายและออกแบบใหม่ เพื่อการควบคุม และระยะห่างจากพื้นที่ดีขึ้นยังมีขนาดใหญ่ ดุดันแบบ All Terrain ขนาด 35 นิ้วสวมล้อ Arctic Trucks ขนาด 17 นิ้วที่ออกแบบพิเศษ และไม่ใช่แค่เพื่อรูปลักษณ์เท่านั้นความสูงที่เพิ่มขึ้นนี้ทำให้คุณมีระยะห่างจากพื้นมากกว่า 260 มิลลิเมตร และลุยน้ำได้ลึกกว่า 700 มิลลิเมตร ลองทำแบบนี้ในรถ SUV ทั่วไป ในเมืองดูสิ AT35 โดดเด่นสะดุดตาด้วยซุ้มล้อที่กว้างขึ้น ตราสัญลักษณ์ AT ซุ้มล้อที่แข็งแกร่งขึ้น และท่าทางที่พร้อมสำหรับการขับขี่แบบออฟโรดแต่ไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังประณีตอีกด้วยภายใน Isuzu ได้ยกระดับความหรูหราสำหรับปี 2026 ด้วยการตกแต่งภายในระดับพรีเมียมกว่าที่เคยเบาะหนังระบบ Infotainment ที่ปรับปรุงใหม่ พร้อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และฉนวนกันเสียงที่ดีขึ้น ห้องโดยสารที่ให้คุณเชื่อมต่อ และรู้สึกสบายแม้ในยามที่พื้นผิวภายนอกกำลังสั่นคลอนคุณ หนึ่งในสิ่งที่เจ๋งที่สุดของ AT35 คือมัน ไม่ใช่รถแต่งแบบ Frankenstein แต่งเติมรถคันนี้ได้รับการรับรองจากโรงงาน Arctic Trucks ทำงานร่วมกับ Isuzu โดยตรง ดังนั้นการรับประกันจึงยังคงอยู่ ซึ่งหมายความว่าเจ้าของรถจะอุ่นใจได้ไม่ว่าจะขับฝ่าฝยอดน้ำแข็งในสแกนดิเนเวียหรือขับลุยโคลนในวันหยุดสุดสัปดาห์ และอย่าเข้าใจผิดว่านี่ไม่ใช่แค่ของเล่นสำหรับนักขับออฟโรดเท่านั้นแต่ยังเป็นรถบรรทุกที่ใช้งานได้จริงอีก ด้วยมีพื้นที่บรรทุกสัมภาระที่กว้างขวางอัตราลากจูงที่มั่นคง และฟีเจอร์การใช้งานครบครันที่คุณคาดหวังจาก D-Max Double Cab รวมถึงเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยอย่างระบบช่วยควบคุมเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเบรกฉุกเฉินมันชาญฉลาดในจุด